สวัสดีครับ ก็ <coughs> วันนี้มา ช่วงเวลานี้ตามเคยนะฮะ แล้วก็จะมาแบบมาเร็วไปเร็วเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ก็วันนี้ก็จะมาคุย กันต่ออีกนิดนึงนะฮะในเรื่องของการทำคลิปหรือทำไลฟ์หรือ เน้นไปที่การทำคลิปก่อนดีกว่า นะฮะ ส่วนการทำไลฟ์ก็ คุณก็ไปหากันเอาเองแล้วกัน มันมีเต็มหมดการทำไลฟ์แบบนี้ แต่วันนี้จะเน้นที่การทำคลิปนะครับ เพื่อที่คุณจะโพสต์โปรโมทหรือ ทำให้ reach ทำให้มีการมองเห็นมากขึ้นนะฮะ โอเค ต้องคุยก่อนว่าวันนี้ เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเรา อยู่ในยุคของ การมีวิดีโอสั้น กันทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดก็ตาม วันนี้ผมสรุปมาให้ว่าโอเค เวลาคุณจะทำคลิปสั้นเนี่ย คุณจะต้องทำแบบนี้ ให้คน เวลาคุณจะนำเสนอ อะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตาม หรือว่าแบรนด์คุณ หรือว่า จะสร้างการติดตาม อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ขอให้คุณทำคลิปออกมาแบบนี้นะฮะ สักครู่ครับ ให้คุณทำคลิปแบบนี้นะครับ ข้อแรก โอเค ให้คุณทำคลิปแบบนี้ ใน1ข้อจะต้องมีองค์ประกอบ และใน1ข้อเนี่ย ไม่ควรเกิน1นาที15วิหรือ1นาที 1นาทีถึงไม่เกิน1นาที15วินะฮะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า มันจะสามารถเอาไปลงใน แพลตฟอร์ม ต่างๆที่เป็นคลิปสั้นได้ทั้งหมด แล้วมันจะ save เวลามันจะประหยัดเวลาแล้วมันจะ ทำอะไรได้ มากมายนะฮะ โอเค เวลาขึ้นต้นคลิป ก่อนขึ้นต้นคลิปคุณจะต้องมีเขียนหัวข้อแบบที่ผมทำอยู่แล้ว พอต้นคลิปมาคุณก็บอกว่าโอเค วันนี้ ผม มีวิธีการที่ผม ก็คือบอกก่อนเลยว่า ข้อแรกนะฮะ ทำคลิปให้ความรู้ทำคลิปให้ความรู้ทำยังไงนะฮะ ก็คือ ก็บอกเลยว่าโอเควันนี้ ผมใช้วิธีการนี้ อย่างนี้ดีกว่า อาจารย์ผมทำอย่างนี้ อาจารย์ผมก็คือ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าอาจารย์บัณฑิตเนี่ยจะ ตอนที่แก เขาเรียกว่าใช้ แกไม่ชอบออกกำลังกายโดยการวิ่งแกก็เลยขี้เกียจแกก็เลยไปหาวิธีการว่าเอ้ยทำยังไงให้สามารถเผาผลาญพลังงานเผาผลาญแคลอรี่ส่วนเกิน จาก การออกกำลังกายแบบอื่นแต่ผลลัพธ์ได้เท่ากับการวิ่ง แกก็ไปศึกษามาแล้วแกก็พบว่าวิธีการ แทมโบลีนนี่แหละมันจะทำให้ กระโดดแทมโบลีน สักระยะหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงก็จะเหมือนเผาผลาญไปประมาณ หลายร้อยแคลอรี่ แล้วเสร็จแกก็ไปศึกษาต่อมาโอ้ยมันช่วยระบบต่อมน้ำเหลืองดีขึ้น คราวนี้แกก็ ไปซื้อมาลองหลายๆแบรนด์จนสุดท้าย ก็ไปจบที่แบรนด์สักแบรนด์นึงซึ่งปัจจุบันแกขายอยู่ ซึ่งก็ทำยอดได้ประมาณ10กว่าล้าน20ล้าน โดยสรุปในคลิปนั้นอาจารย์บัณฑิตแกก็บอกว่าโอเค แก สำหรับใครที่ไม่ชอบการออกกำลังกายแบบวิ่งเพราะว่ากลัวเรื่องข้อเข่า แต่อยากเผาผลาญพลังงานได้แบบการวิ่ง ก็บอกเลยว่าเนี่ยผม ศึกษามาว่าโอเคตัวแทมโบลีนช่วยได้แล้วมันช่วยอะไรตื้อคุณทำแบบเนี้ย ให้ความรู้ไป ในคลิปเริ่มต้นนะ แล้วหลังจากนั้นโอเคสำหรับใครที่ฟังมาตรงนี้ มาเรื่อยๆแล้วเนี่ย โอเคมี แกก็อาจจะให้พอแกให้ความรู้เรื่องแทมโบลีนแกก็อาจจะบอกวิธีการเลือกแทมโบลีน จึงมา เป็นข้อที่2ก็คือว่าโอเคพอให้ความรู้เสร็จแล้วก็มาให้ทางเลือก วิธีการเลือกแทมโบลีนนะครับวิธีการเลือกก็เลือก1 2 3 4อาจจะเป็น3จุดที่สำคัญว่าเวลาเลือกให้เลือกแบบนี้ นะฮะ อาจจะไม่ซื้อของแกก็ได้ ไปซื้อของคนอื่นแต่ว่าก็แค่บอกว่าโอเคแกขายแก ใช้ยี่ห้อนี้อยู่ แล้วสุดท้าย ข้อที่3อาจารย์บัณฑิตก็ปิดท้ายด้วยการเสนอขายเลยเพราะว่าโอเคสำหรับใครที่ชอบแบรนด์นี้ใคร ที่ อยากสุขภาพดีและ ผมใช้แบรนด์นี้อยู่แล้วแกก็เป็นตัวแทนขายสุดท้ายแกก็เป็นตัวแทนขาย แต่ประเด็นคือแกใช้มาจริงๆแล้วแกก็พิสูจมาจากแกก็มี before after ที่แกใช้มาจากเมื่อก่อน หน้าตาเป็นไงตอนนี้สุขภาพเป็นไงประมาณนี้ มันก็มีวิธีการทำ ก็จัดการให้มันอยู่ในประมาณ1นาทีไม่เกิน1นาทีครึ่ง แค่นั้นแหละ จบเลย โอเคแล้วในข้อที่3แกก็เป็นการขายแกก็บอกโอเคใครสนใจก็สามารถทัก inbox มาเนี่ยแกทำขั้นตอนแค่เนี้ยอยู่ในขอบรู้สึกว่า ของแกประมาณสักไม่เกินนาทีครึ่งแต่ผมแนะนำว่าขอให้บีบทุกอย่างอยู่ในช่วง 1 นาทีไม่เกิน1 นาที 15 วิ ผมแนะนำ ใช่ แนะนำเลย เพราะคุณจะสามารถเอาไปโพสต์ได้หมด ที่เป็นคลิปวิดีโอสั้นนะ สรุปใหม่นะฮะ ขั้นตอนแรกสรุปใหม่นะฮะ คนจะมาขอซื้อคุณ ถ้าคุณทำคลิปแบบนี้ ข้อแรกก็คือให้ทำคลิปวิดีโอ เกริ่นออกมาเป็น part ความรู้ก่อนในช่วงแรก แล้วหลังจากนั้น ก็เสนอทางเลือกว่าโอเควิธีการเลือก สินค้าเนี่ย เลือกยังไง ก็อาจจะบอกเน้น3จุดไปว่า1 2 3วิธีแทมโบลีนที่ดีมีมาตรฐานให้เลือกแบบนี้1 2 3 4 5แล้วหลังจากนั้นสุดท้ายโอเคสำหรับใครสนใจใครชอบยี่ห้อนี้ก็สามารถทัก inbox มาได้เพราะว่า นอกจากผมใช้มันแล้วผมก็เป็น partner กับ แบรนด์นี้ ก็สามารถทัก inbox มามีราคาพิเศษให้คุณก็ปิดการขายไปเลยก็แค่นั้น พอยต์มันมีอยู่แค่นี้ อย่าทำคลิปขายอย่าทำคลิปขายที่มันโพล่งๆออกมาขายอย่างเดียวไม่เอาเชื่อผม คนจะไม่รักคุณ คนจะรู้สึก ดีแล้วก็รู้สึกมีคุณค่าแล้วก็รู้สึกแบบเหมือนจะไม่ถูกหลอกอะ เมื่อคุณให้ความรู้เขาก่อน โอเคนะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับก็ที่ผมสรุปมาจากไลฟ์อาจารย์บัณฑิตที่อาจารย์บัณฑิต ขายทัมเบอรีนนะจริงๆอาจารย์ก็มีขายแบบขาย มีสินค้าหลายตัวนะแต่ว่าก็แค่ ผมสรุปมาจาก part ทัมเบอรีนที่แบบ ผมคิดว่าแกใช้บ่อยอะ แล้วผมก็เห็นบ่อยด้วย นี่แหละฮะ ก็ วันนี้ก็เอามาให้มาประมาณเท่านี้ฮะ ก็ยังไงแล้วก็ลองไปทำดู เริ่มแรกก็คือว่า ให้คุยก่อนว่า โอเค ให้ความรู้ว่าโอเค สินค้าคุณ มีประโยชน์ยังไงกับตัวคุณ มันช่วยอะไรตัวคุณ ไลฟ์สไตล์มันตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคุณยังไง2บอกวิธีการเลือกว่าสินค้าตัวนั้นนะวิธีการเลือกแบบเน้นๆแบบดี มีคุณภาพเลือกยังไงโดยบอกมา3ข้อ อันนี้คือเสนอทางเลือกแนะนำทางเลือกแนะนำทางเลือก แล้วก็ข้อสุดท้าย เสนอทางเลือกและแนะนำทางเลือก แล้วก็สุดท้ายก็คือปิดการขาย ในคลิปนั้นเอาให้จบ ก็แค่นั้น เดี๋ยววันไหน อาจจะ ผมอาจจะ ทำ ออกมาให้ดูสักไลฟ์หนึ่งสักคลิปหนึ่งนะฮะว่าเอ้ยทำยังไง ครับก็ ประมาณนี้เอาเนื้อหาข้อมูลมาให้ประมาณนี้นะฮะ ก็วันนี้ก็ ไปก่อน ก็ ยังไงแล้วก็เอาไปทำกันดูนะฮะสำคัญคือคุณอย่าหลุด โฟกัส1นาทีถึง1นาที15วิ อย่าหลุด บีบให้ทุกอย่างมันอยู่ ในนั้นเลย นะ โอเคนะ ยกตัวอย่าง สำหรับ อันนี้ แนะนำนะฮะ สำหรับใครที่ เป็นคนที่มีนิสัย สำหรับใครที่เป็นคนที่มีนิสัย ชอบทำโทรศัพท์ตกบ่อยนะฮะแล้วก็กลัวว่าเอ้ยมันระบบ มันจะรวนนะฮะผมขอแนะนำนะฮะ ตระกูล Realme ฮะ นอกจากเขามีความเรียวอยู่เรื่องหนึ่งครับก็คือ ผมทำตกไปประมาณสัก ตั้งแต่ซื้อมา2ปีนี้ก็ตกไปร่วม ประมาณวันละครั้งนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังระบบก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ครับตกแล้วก็ตกแรงด้วยนะฮะ ระบบก็ยังดีอยู่ครับแต่ส่วนมาก หลายๆแบรนด์ก็อาจจะ ไม่ คืออาจจะรวนๆ อันนี้คือ part แนะนำ โอเค วิธีการเลือกอันที่ดีนะฮะจริงๆก็มันก็ต้องไปดูว่า แต่ละแบรนด์ เนี่ยเขา มีจุดเด่นด้านไหนบางแบรนด์เรื่องกล้องบางแบรนด์ เหมาะสำหรับเล่นเกมแต่สำหรับผมอันนี้คือสำหรับใช้งานจริงๆนะฮะแล้วสำหรับท่านใดที่ สนใจนะฮะ อาจจะคนที่ชอบมีนิสัยทำตกบ่อยๆใครที่ โอเควันนี้มีนิสัยแบบเดียวกับผมก็สามารถทัก inbox มาได้นะฮะ ผมขายเฉพาะรุ่นของ Realme อยู่ คุณก็พูดประมาณแบบนี้ นี่คืออันนี้คือตัวอย่างเรียวๆแบบจริงๆเลยถ้าผมจะขายสินค้าให้ Realme นะ แต่กล้องที่ออกอันเนี้ย ผมใช้ vivo โอเคนะโอเคนะ เนี่ยแหละครับนี่คือวิธีการนำเสนอ อยู่ภายใน1คลิปอยู่ภายใน1นาทีไม่เกิน1นาที15วิ ก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคนะ ก็ วันนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ